เจออีกจ้าพี่น้อง เจออีกแล้วจ้า เหลืองอ้อยอยู่นี่ กำลังพ่นใบไม้ขึ้นมานี่ อืม จ้ะพี่น้องนี่โอ้ย เห็นบ่ กำลังพ่นใบไม้ขึ้นมาก็บ่ทันได้บานคัก ไปไปต่อค่ะ อืม มีอีกไหมมีอีกไหมเนาะ หาไปเรื่อยๆก่อนจ้า พี่น้องเจออีกแล้ว พี่น้องเจออีกแล้วจ้า เห็นไหม คืออยู่ห่างๆกันเอออุ้ยน้ำเขืองทางดากเลย ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเออเอออุ้ยเนาะ โอ้ย น้ำก็ได้ จ้าพี่น้องจ้า งามแท้ นี่จ้า ใช่ละ มีดมีดมีด นี่จ้ะพี่น้อง งามเนาะตุตุซะ ไว้กี่ดอกนึงจ้า อืมสองดอกเป็นต้น เออ หลายแห้งกับว่าได้ จักน้ำจักว่าหยังแน่ นี่จ้ะ พี่น้อง ขาเพิ่นไหม อุ้ยสะอ่อนเห็ดปลานี่ ขายาวอุบาทอุบายจ้ะ พี่น้อง เปียกๆอยู่เพราะว่าหยังติ ฝนตกโอ้ยน้ำน้ำก่อแขนเสืออีกแล้ว โอ้ยเนาะ เสือละ นี่ เริ่มมันแล้วจ้ะ ไปนะ เบิ่งอีกต่อจ้ะ เดี๋ยวเห็นผุนอีกจ้าพี่น้อง ผุนเหลืองไอ้ห้อยอยู่ผุน โอ้ย นี่จ้ะ เหลืองอ้อยหอยอยู่เนี่ยดอกนุ่มๆนี่ อืม จ้ะพี่น้อง ไปมีอีกไหม หาเบิ่งอีกจ้ะ อุ้ยพี่ดอกน้องจ้ะ พี่น้องพี่ กำลังพ่นใบไม้ขึ้นมาพี่จ้ะ อืม นี่แต่ดอกกำลังงามๆจ้ะพี่น้อง ถือฝนเนาะ นี่จ้ะ ถือฝนจ้ะพี่น้องนะ งามอุบาทจ้ะ ไปหาเบิ่งอีกจ้ะ แม่พี่น้อง ข่อยเหลียวเห็นพูนเหลืองๆแวบๆอยู่พุ่น อยู่ในในพุ่น มันสีเหลืองแล้วมันเลยเห็น มันเลยเห็นไก่จ้ะเห็นบ่ โอ้ย อู้อู้ หมุนเข้ามาคือเก่านั่นล่ะ หกปันไดก็หมุนคันแม่นเห็ดจ้ะ พี่น้อง เห็นบ่ มันพ่นขึ้นมาจังซี่มันเหลียวเห็นไวจ้ะ จ้ะพี่น้องงามเนาะ มีอีกบ่เนาะ หาเบิ่งอีกกันนะจ้ะ นี่อีหยังนี่พองๆนี่โอ้ยนั่นเห็นบ่ เห็นบ่ใบไม้พองๆนั่นแม่นโลดจ้า เห็นบ่เห็นบ่ พี่น้อง เดี๋ยวพยายามเบิ่งว่าใบไม้พองๆมันสิพ่นกำลังสิโผล่ขึ้นนะจ้า นี่จ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ หาเบิ่งอีกกันนะ มีอีกว่าจ้า พุ่นดอกหนึ่งอยู่ในในพุ่นพี่น้อง แม่มาอยู่ในเด้เนาะ สิยื้อถึงบ่พุ่น ยื้อทางใดเนาะบัดนี้ทางนี้บ่ จ้ะพี่น้อง โอ้ยน้ำก็แห้งหลายซะ เดี๋ยวฟ้าด้วยจ้ะ เอามีดยาวขั่วเอากัน น้ำมันหลายจ้ะ น้ำเขืองหลายโอ้โอ้ โอ้ยบ่ถึง ขอเสืออีกเออ พี่น้องจะเฝ้าด้วยจ้า อ้าว ข่อยปิดกล่องไว้ก่อนข่อยเฮ็ดไม้ก่อน จ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย สุภาษิต ได้ เออ น้ำก่อถุงมือข่อย ถุงมือยาง โอ้ยถุงมือพลาสติกมันก็ขาดแล้ว โอ้โอ้โอ้ ยืดบ่ถึงได้นี่จ้ะ โอ้ย จ้ะเออเออเออ แขนเสือกับพ่อแขนเสือจ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย จ้ะ โอ้โอ้ย แขนเสือขอให้บาดที่นี่ โอ้ย น้องเอ้ย เอาทุกเอายากอันเห็ดป่านี่ มันหนามหลายพุ่นน่ะ ขอถุงมือข่อยขาดพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย ขาดแล้ว เอานี่ดิดอกนึงแม่นหยังสนะนี่ อืม อืม จ้ะ โอ้ย เอาอีกกันนะมีอีกบ่ถุงมือก็ขาดไปแล้วจ้ะ พี่น้องข่อยเหยียบ มึงข่อยเหยียบแน่ อยู่ในใต้ใบไม้นี่ ขอโทษขออภัยเด้อเหยียบมุน นี่มุนนี่จ้ะข่อยเหยียบข่อยบุกเข้าไปเอา เพราะงันพุ่นน่ะ มุนเมิดเอาโลด มันอยู่ใต้ใบไม้เพราะท่านได้พุดขึ้นมา แต่เหยียบเราก็เลยเอาจ้ะ น้อยๆก็ได้เอาเพราะว่าได้เหยียบแล้ว โอ้ย จ้ะ อึบ พี่น้อง อ๋อนี่ดิอันนึงแม่จ้านี่เหลืองๆนี่นั่น ต้องสีแล้วนี่พ่อข่อยได้เหยียบนี่ มันอันมันกำลังสิพ่น กำลังสิพ่นอันนี้จ้ะ เดี๋ยวมือรุ่นผู้หลาจังสิพ่นขึ้นยังสิเห็นชัด เดี๋ยวนี้มันบ่ทันพ่นใบไม้จ้ะ ใบไม้มันหลายมันหนา อืม ไปไปต่อค่ะ พี่น้องมาพอเห็ดอีกดอกนึง นี่ บังต้นไม้อยู่นี่ นี่ งามเนาะ อุ้ยอุบาทจ้ะ เห็ดอาดลาดอยู่นี่ไหม มีหมูบ่น้อเนาะ หาหมูเบิ่งกันนะจ้ะคือมีดอกเดียวนี่ อืมอะ ที่เห็นดอกเดียว นั่นจ้ะ ไป หาเบิ่งอีกจ้ะ กระเทียมมีหมูอีก อืมจ้ะพี่น้อง นี่อีกจ้ะ นี่ พุดขึ้นมานี่ ถุงมือข่อยขาดข่อยเลยว่าได้ใส่ถุงมือ ถุงมือขาดเอาทิ่มแล้วจ้ะ ป๊าดพี่น้องจ้ะ คืออุบาทแท้ นี่ขาวจูนพูน งามอุบาทจ้ะโอ้ย ขอแขนเสืออีกแล้วน้ำก็ได้ ถุงมือขาดก็เลยเอาทิ่มแล้วไม่ได้ใส่ ขออภัยนะจ้ะไม่ได้ใส่ถุงมือ เฮ้ย <coughs> โอ้ย โอ้ย ทั้งจามผู้ใดเบาปืนข่อยเนาะ <laughs> จ้ะพี่น้องนี่พอได้เติมกันอยู่ ใส่ละดอนละสามดอกสี่ดอกพอได้เติมกันอยู่จ้ะ บ่ ไป ไปเบิ่งอีกกันน่ะคันบ่มีก็สิมันพอแกงแล้วจ้ะ อืม ได้พอแกงแล้วได้ ได้พอหม้อแล้ว อืมคันมันบ่มีข่อยก็สิกลับ เพราะมันได้พอหม้อแล้วจ้ะ ไป หาเบิ่งจักหน่อยคันบ่มีข่อยสิกลับได้บัดนี้ อืม เดี๋ยวแบบแบบมาเป็นเหลืองๆคือสิแม่นอยู่ดอกนี่พี่ จ้ะพี่น้องแม่นอีหลีจ้ะ โอ้ย ถอดไตน้ำมา นี่จ้ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยแขนเสือก็ได้จ้ะพี่น้องนี่ อ๋อ โอ้ แขนเสือข่อยของน้ำจ้ะพี่น้องขอโทษด้วยจ้ะ โอ้ย แดดส่องจ้ะพี่น้อง พี่เห็นบ่ เออเออเออจั่งซี้ละคันบ่ได้ใส่ถุงมือแน่ อือ จ้ะ อ้าย ลืมเอาอัน มีดมา จ้ะ พี่น้องจ้าเบิ่งแน่ พูดน่ะ เป็นถ้าเกิดปีหน้าเด้อ จ้ะ ตืมกันอีกแล้ว ว่าสิกลับ ไปไปตืมกันอีกแล้วจ้า ไปฮะน่ะ ไป หาซองมาอีกจักหน่อยกะ บ่มีกะสิกลับแล้วบัดนี้ พี่น้องเคยว่าสิกลับพะนะ ข้อยเหลียวเขามาเห็นอีกแล้วพี่เหลืองๆพี่จ้า เหลียวเขามาเห็นอยู่ในในพี่อีกแล้วว่าสิกลับ แต่พอท่านกลับจ้ะเอาไหม เอานี่ก่อน โอ้ยเนาะโอ้ย จ้า ว่าสิกลับพะนะ ก็เลยมันต่ออีกละ แต่ว่าไหนมีห่างๆจ้ะ นี่ดอก งามอุบาทอุบายเถอะพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ย เฮ็ดเพอเบออยู่หั่นน่ะ เออเออเออ เออโอ้ย โอ้ยแขนเสือข่อยก็ได้อื้อหือ อยากน้ำตาหนามตาเขือง อืม พี่น้องเอ้ย พี่ดอกหนึ่งจ้า ข้างๆกันพี่ พี่ อืม ว่าสิกลับว่าสิกลับเกือบแม่นเดี๋ยวบ่เห็น งามงาม จ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ อุ้ยงามอุบาทเนาะ เติมกันแล้วจ้า หาเบิ่งจะข้าวจ้าหัน กำลังสิมันอีกบาทที่นี่ นี่จ้ะพี่น้องเจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ อยู่ใต้อันงาไม้นี่ โอ้ย พุ่นน่ะป๊าดพี่น้อง ตรงนี้จ้า โอ้ย จะเป็น อ่อนสะอ่อน จ้าพี่น้องอะ เอาตัดไปหมองเก้า พุ่นน่ะพุ่นนี่พี่น้องจ้า งามอุบาทอุบายจ้า อะ ไปเอามาแล้วสิได้เต็มตาจ้าบาดที่นี่ พุ่นเครื่องกับตาเลย ขวนตามาแล้วจ้า ไป หาเบิ่งอีกจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ไปว่าก็สิออกไปก็พอเลี้ยวเห็น นี่ เห็นบ่ นี่จ้ะ เดี๋ยวเห็นเหลืองแบบแบบอยู่นี่ นั่น แม่นอีหลี นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย คุณน่ะ เกือบมันเลี้ยวบ่เห็นเนาะนี่เนาะ โอ้ย ถุงมือแหงขาดแล้ว คุณน่ะไป เปียกคักเปียกแน่ ฝนหึ่ม ไปเดี๋ยวไปทำความสะอาดอยู่บ้านมันจ้ะ สิตื้มกันอยู่เห็นบ่ คุณน่ะเห็นบ่ ไปจ้า ออกอีหลีจ้า ว้าสิออกก็ออกอีหลีนั่น เกือบมันข่อยบ่แว่เนาะนี่เนาะ สองดอก <laughs> เกือบมันบ่แว่เบิ่ง อีกสองดอกจ้า มีอีกบ่ผู้นี่ เดี๋ยว ซองมาอีกจักหน่อยก่อน คาเทียมันได้ตื้มกัน ก่อนสิก่อนสิกลับ แว่เบิ่งมันก่อน <laughs> หมองมันเคยออกจ้าพี่น้อง คันหมองบ่เคยออกข่อยก็โอ้ยนี่เด็กจ้าพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่จ้าพี่น้องโอ้ย นี่เห็นบ่นี่นั่นนี่น้อยอยู่นั่นโอ้ยบ่เอาดอกจ้า มันน้อยโพด ไว้ทาอันมาบาดรุ่นซะ มันออกอยู่ตอนนี้วานสิบ่ออกเห็นบ่ หมองมันเคยออกมันก็ออกอยู่ตอนตอนพี่น้อง ออกทุกปีทุกปี เออ เนี่ย ก็สิแม่นมีแต่แค่สองดอกนี่ละจ้าพี่น้อง ปะออกไปดอก ได้แค่นี้ละมือล้นยังมาไหมจ้า จ้าพี่น้อง กลับก่อนหมานอยู่จ้าพี่น้องมือนี่เบิ้ง เบิ้งพี่น้องเบิ้ง พุ่น เกือบเต็มตาอยู่ได้พี่น้องพุ่นน่ะ เบิ้งจ้า เห็ดมันปู ส่วนมากเป็นเห็ดมันปูจ้ะ เบิ่งนี่พุ่นน่ะ ข่อยว่าข่อยสิบ่หมาน ก็ก็ได้อยู่ข่อยก็หมานพ่อแกงอยู่จ้ะ ป้าน่ะ ข่อยเมื่อก่อนพี่น้อง กลับกันเด้อจ้าโชคดีบ๊ายบายจ้า มื้ออื่นข่อยจักสิมาบ่มาดอกเพราะว่าฝนตกจ้า มีอันฝนตกมื้ออื่นน่ะคันฝนบ่ตกก็สิ คันฝนบ่ตกก็สิมาจ้า คันฝนตกจังบ่ได้มา ไปจ้าพี่น้องโชคดีบ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า